สวัสดีเช้าวันพุธที่ 18 มกราคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ รวมถึงผลประชุมครม.เมื่อวานนี้ 17 มกราคมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ผลครม.กันก่อน ซึ่งสำหรับผลครม.เมื่อวานนี้นะคะ เรื่องที่น่าสนใจก็คือจะมีการลดภาษีน้ำมันดีเซลต่อไปอีก 4 เดือนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นั่นเองนะคะ และอีกเรื่องนึงที่จะต้องมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นก็คือวันนี้ 18 มกราคม มี 1 วงเงินนะคะ ที่จะเข้าให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยวงเงินนี้สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยนะคะนั่นก็คือเป็นเงินส่วนต่างค่าน้ำประปาแล้วก็ค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและได้มีการลงทะเบียนไว้กับการไฟฟ้าแล้วก็การประปานะคะ โดยเงินตรงนี้เนี่ยสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ ใครไม่มีเวลาไปกดเงินสดก็สามารถทบกับเดือนก่อนๆได้นะคะ แล้วมีเวลาเมื่อไหร่ก็ค่อยไปกดเลย ซึ่งสำหรับค่าน้ำประปาจะมีการโอนเข้าให้ 100 บาท ถ้าหากว่าเราใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทนะคะ ส่วนค่าไฟฟ้าถ้าหากว่าเราใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาท ก็จะมีการโอนคืนเข้าให้ แต่ว่าจ่ายตามจริงตามที่เราใช้นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้สำหรับใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วต้องการจะลงทะเบียนเพื่อรับเงินส่วนต่างตรงนี้คืนนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้าแล้วก็การประปา แต่อย่างที่นายแจ้งในหลายๆคลิปนะคะสำหรับวงเงินที่สามารถกดเป็นเงินสดตรงนี้ได้เนี่ยจะกดได้เฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังจากที่เขามีการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเปลี่ยนเป็นบัตรประชาชนเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เงินตรงนี้มันจะไม่สามารถกดเงินสดออกมาด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้แล้ว เนื่องจากว่าในรอบใหม่เขาจะใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วบัตรประชาชนเนี่ยมันจะไม่สามารถไปกดเงินสดออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่รู้ตัวเองนะคะว่ารับเงินสดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ ก็ขอให้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเช็คยอดวงเงินคงเหลือที่ยังคงค้างอยู่ในบัตรนะคะ แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาให้หมดก่อนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ เนื่องจากว่าพอวันที่ 1 มีนาคมปุ๊บเขาจะยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินที่อยู่ในบัตรตรงนี้ก็จะถูกลิบคืนหมดเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนที่ได้เงินคืนส่วนต่างค่าน้ำค่าไฟตรงนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะวงเงินผู้พิการวันที่ 22 ที่เป็นเงินสด เนื่องจากว่า ทางกระทรวงการคลังมีการโอนเงินเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายครั้งนะคะแล้วก็มีหลายๆคนที่ไม่ทราบว่าทางภาครัฐมีการโอนเงินเข้าให้เพราะฉะนั้นเพื่อให้แน่ใจนะคะถ้ามีเวลาก็อยากจะให้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปลองกดดูที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยว่าเรามีวงเงินสดเหลืออยู่ในนั้นไหมถ้าเหลือก็ให้รีบถอนออกมาให้หมดนะคะเพื่อเราจะได้นำเงินสดตรงนั้นออกมาใช้ได้แล้วก็หลังจากที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มรอบใหม่ที่จะใช้บัตรประชาชนแทนบัตรนี้ก็จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัตินั่นเองหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกไปที่ธนาคารกรุงไทยนะคะก็สามารถไปที่ร้านที่เรารูดซื้อสินค้าแล้วก็บอกเขาว่าช่วยเช็ควงเงินสดให้หน่อยเขาจะสามารถเช็คได้นะคะซึ่งวงเงินตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคนละวงเงินกันกับที่เราใช้รูดซื้อสินค้าแต่ว่าร้านน่ะเขาจะสามารถกดเช็คให้เราได้ว่ามีวงเงินสดอยู่ในนั้นไหมนะคะเพื่อเราจะได้ใช้ซะก่อนที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาจะถูกยกเลิกนั่นเองค่ะและเมื่อเราพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะไหนๆเราก็พูดคุยกันถึงเรื่องนี้แล้วนะสำหรับความคืบหน้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ของกระทรวงการคลังเองเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยตรวจสอบเรียบร้อยแล้วแต่อยู่ในระหว่างที่กระทรวงการคลังกำลังประมวลผลที่ได้รับจากหน่วยงานที่ตรวจสอบคุณสมบัตินั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ใกล้เวลาแล้วเนื่องจากว่าไทม์ไลน์ที่เขาแจ้งมาเนี่ยเป็นช่วงปลายเดือนมกราคมก็น่าจะเร็วๆนี้นะคะซึ่งสำหรับรอบนี้ทางกระทรวงการคลังก็มีการประกาศออกมาแล้วนะคะว่าสำหรับการตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติสามารถทำได้3ช่องทางด้วยกันนั่นก็คือสามารถตรวจสอบได้เลยผ่านเว็บไซต์นะคะใครที่มีมือถือเพียงแค่พิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหรือจะไปที่เว็บไซต์ welfare.mof.go.th ก็ได้มันก็จะขึ้นมาให้เราตรวจสอบผลการพิจารณาว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านแล้วนั่นเองนะคะ แต่สำหรับคนที่บอกว่าไม่มีโทรศัพท์ทำยังไงตรงนี้ก็สามารถไปที่หน่วยงานที่เราไปลงทะเบียนไว้ก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธกส.กรุงไทยแม้กระทั่งสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครรวมถึงศาลาว่าการเมืองพัทยาด้วยตรงนี้ก็สามารถไปตรวจสอบได้เช่นเดียวกันนะคะหรือใครไม่สะดวกเดินทางโทรศัพท์ก็ไม่มีทำยังไงตรงนี้ให้ลูกหลานหรือว่าเพื่อนบ้านใครก็ได้นะคะโทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าจะเป็น call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้เพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยสามารถตรวจสอบคุณสมบัติได้ทั้งหมดถึง3ช่องทางเลยนะคะสะดวกช่องทางไหนไปช่องทางนั้นได้เลยและที่สำคัญนะคะเมื่อ เขาประกาศผลออกมาเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็จะต้องไปยืนยันตัวตน ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงไทยธกส.หรือว่าออมสินนะคะ แล้วที่สำคัญหลังจากที่เราไปยืนยันตัวตนแล้วนะ เราควรที่จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนรอไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังได้มีการแจ้งออกมาแล้วว่าขอให้ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติเข้ารอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้นะคะ ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ เพื่อที่จะรับสิทธิสวัสดิการอื่นๆในอนาคต ซึ่งสำหรับสวัสดิการอื่นๆในอนาคตที่จะมีการโอนให้เราผ่านบัญชีพร้อมเพย์จะมีอะไรไปได้นอกจากเงินสดเท่านั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะมีการเพิ่มวงเงินหรืออะไรให้เขาก็จะโอนให้เราได้ทันทีผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น2เรื่องสำคัญที่ทางกระทรวงการคลังมีการแจ้งข้อมูลออกมาให้ประชาชนได้รับทราบก่อนที่จะมีการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้นั่นเองนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารจากทางภาครัฐนะคะ จากทางกระทรวงการคลังมาแจ้งให้กับกลุ่มพี่น้องผู้ที่รอคอยเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับทราบค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ